สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับแมตช์การแข่งขันล่าสุดนะคะในลีกเกาหลีใต้ ทีมของวิภาวีสีทองนะคะ ทีม Hyundai Hillstate เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีม GS Caltex นะคะ หรือว่าทีมของน้องดารินปิ่นสุวรรณนั่นเองค่ะ โดยผลปรากฏว่านะคะทีม Hyundai Hillstate นะคะสามารถเอาชนะไปได้ 3-0 เซตค่ะ ด้วยสกอร์ 25-19 25-21 และ 25-23 ค่ะ ส่งผลทำให้วันนี้นะคะทีม Hyundai Hillstate เก็บไปอีก 3 แต้มเต็มค่ะ แล้วก็รั้งอันดับ 1 จ่าฝูงนะคะในขณะนี้ในลีกเกาหลีใต้ค่ะ และสำหรับทีม GS Caltex ของน้องดารินนะคะก็ยังคงรั้งอันดับ 4 ในตารางอยู่ แต่ก็ค่อนข้างสั่นคลอนแล้วล่ะค่ะ ถ้าในแมตช์หน้านะคะทีม IBK สามารถชนะได้ แล้วก็เก็บคะแนนได้ 3 แต้มเต็ม ก็มีโอกาสที่จะไล่จี้เข้ามานะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายในลีกเกาหลีใต้แล้วนะคะ เราจะได้รู้แล้วนะคะว่า 4 ทีมสุดท้ายที่จะได้เข้าไปเล่นรอบสุดท้ายในลีกเกาหลีใต้เนี่ยเป็นใคร เดี๋ยวเรามาพูดถึงเกมในวันนี้กันสักหน่อยนะคะ ต้องบอกว่าเกมในวันนี้เนี่ยน้องมดวิภาวีของเราเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ออกฝีไม้ลายมือสักเท่าไหร่นะคะ แอดคิดว่าทางโค้ชของ Hyundai เนี่ยคงจะเก็บตัวไว้นะคะ เอาไปใช้ในรอบสุดท้ายอย่างแน่นอนเลย เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าวิภาวีเนี่ยจะมีอาการบาดเจ็บที่ดีขึ้นแล้วจากอาการบาดเจ็บนะคะ แต่ว่าโค้ชก็ยังไม่อยากให้ลงมาเท่าไหร่นะคะ ดูแล้วเหมือนโค้ชจะเก็บไว้ใช้ในช่วงเวลาคับขันของทีมมากกว่า อย่างวันนี้เนี่ยน้องวิภาวีก็ลงมาในช่วงที่ทีมค่อนข้างคับขัน ลงมากู้สถานการณ์ให้กับทีมนะคะ แล้วก็ทำได้สำเร็จด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซตที่ 2 หรือว่าเซตที่ 3 นะคะ ที่โค้ชส่งตัวลงมาเนี่ย ก็มักจะส่งตัวน้องมดลงมาในช่วงที่จังหวะโดนคู่ต่อสู้นำนะคะ ส่วนดารินเองนะคะในวันนี้ก็โชว์ฟอร์มได้ดีเป็นมาตรฐานของดารินเลยนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าการเจอกับ Hyundai นะคะอันดับ 1 ในลีกเกาหลีใต้ในตอนนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องยากนะคะที่จะเอาชนะได้ แต่ดารินเองนะคะก็มีจังหวะที่โชว์ลูกเหนียวหลายๆจังหวะนะคะ แล้วการตบทำแต้มเนี่ยก็ได้แต้มด้วย ถึงแม้ว่าน้องเนี่ยจะไม่ค่อยได้ตบนะคะ เวลาอยู่ในสนามเพื่อนจะไม่ค่อยเซตให้ แต่ก็น้องทำในเรื่องของเกมรับได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับดาริน เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยทั้งดารินนะคะ แล้วก็ทั้งน้องมดวิภาวีนะคะ โค้ชทั้งสองทีมเนี่ยใช้เธอในเรื่องของการเกมรับมากกว่านะคะซะส่วนใหญ่ ส่วนเรื่องของเกมบุกเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้ ใช้ตัวต่างชาติซะมากกว่าค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะก็ต้องขอมอบเครดิตให้กับทั้ง2ทีมเลยนะคะ ถึงแม้ว่าผลมันจะออกมา 3-0 เซตก็ตาม แต่ทาง GS Caltex เองเนี่ยก็สู้อย่างเต็มที่ แล้ววันนี้เองเนี่ย GS Caltex เนี่ย ไม่ได้ส่งคังโซวีมานะคะ วันนี้คังโซวีเหมือนเล่นไม่ออกค่ะ โค้ชก็เลยเปลี่ยนตัวผู้เล่น ซึ่งผู้เล่นที่ส่งลงมาแทนคังโซวีนะคะ ก็ทำหน้าที่ได้ดีเช่นเดียวกันค่ะ ก็ต้องขอชื่นชม GS Caltex ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้จะแพ้ไปโดยที่ไม่มีแต้มก็ตาม และสำหรับแมตช์นี้นะคะ นักกีฬาที่ได้รับ MVP ไปนะคะ นั่นก็คือยังเฮียวจินจากทีม Hyundai Hillstate นั่นเองค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับยังเฮียวจินด้วยนะคะ ซึ่งเธอเนี่ยก็เลิกเล่นทีมชาติไปได้หลายปีแล้วนะคะ คิดถึงเธอเหมือนกัน แต่มาเจอเธออีกทีในลีกเกาหลีใต้ก็รู้สึกประทับใจในฝีไม้ลายมือการเล่นของเธอค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้างสำหรับแมตช์การแข่งขันในแมตช์นี้ ยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะ มิฉะนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้รับชมการแข่งขันวันนี้แอดมีไฮไลท์เด็ดๆมาฝากด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปชมไฮไลท์เด็ดๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมไฮไลท์เด็ดๆกันเลยค่ะ
가는 길이 잘 안 보일 것 같긴 합니다.
네, 맞습니다.
21득점, 블로킹과 서브 득점 하나씩 있는 모마. 다이렉트 킬! 다린 받고 유서연의 스파이크! 야, 유서연 선수가 짧은 서브로 에이스를 만드는 유서연!
서브. 자, 과연 3세트에 들어온 유서연 선수가 이 흐름을 바꿔놓을 수 있을지.
지금의 모습은 AU 그대로의 모습입니다.
야무진 대구를 합니다.
네. 다시 리시브 흔들려요. 자, 공격하지 못합니다. 안혜진 중앙 성공의 오세연!
아, 터치아웃.
블록아웃 득점 16대 13.
네.
GS칼텍스가 또 한 번 분위기를 바꿉니다. 3세트의 두 번째 18대 18 다시 동점이 됐습니다. 양효진 수비됐어요. 다린 연타 공격을 받아냅니다. 다시 한번 양효진 안고 떨어집니다.
네. 이런 미들브로커하고 같이 하는 세터는 여러 가지로 재미는 있을 것 같습니다.
네. 강서연 감독도 부임했을 당시에 양효진 선수의 능력을 너무나 좀 과소평가했다 이런 반성을 하기도 했었거든요.
와.
블로킹 모마!
자, 모마가 정말 기분 좋은 블로킹을 합니다. 잡는 이유가 경쟁하는 거잖아요.
그럼요. 중앙 성공의 문지윤.
네.
점수 20대 19 다시 한 점 차.
아, 길어요. 중요한 순간에 지금 범실이 계속 나옵니다. 21대 19. 9일. 유서연
네, 들어왔습니다.
들어왔군요.
네. 꼭지점에 똑 떨어지네요.
네. 위파위 받고 양효진 쪽으로.
가운데, 가운데, 가운데.
네, 성공입니다. 양효진이 나오고 이제 한미르가 들어갑니다. 최초의 기록 7500득점을 넘어선 양효진 선수고, 서브 득점! 승부의 쐐기를 박는 득점이 나옵니다.
오늘 현대는 팀 내에서 선수들의 자기 역할을 잘하고 있습니다.
23대 20. 오버핸드 리시브. 실바 블록아웃 득점. 29득점. 자신의 평균 득점을 채우는 실바입니다.
이 실바가 이렇게 힘을 실어서 때리면 블로킹하는 선수들이 좀 겁먹기는 할 것 같아요. 손가락 때문에. 정말 끝까지 좋은 공격을 해주고 있습니다.
강한 서브! 자, 리시브 흔들려요. 김지원 어디로? 유서연 선택!
네.
성공입니다. 끝까지 따라갑니다. GS Caltex!
그나마 이 유소연 선수가 숨통을 틔워주고 있고요.
지금 유서연 선수 6득점이고요.
<laughs>
공격 성공률 83%.
네. 맞습니다.
대한 논의를 펼쳤던 강서영 감독.
맞습니다. 고지가 보이기 때문에 다 같이 자기 생각을 이야기합니다.
예.
자, 한 번에 주지만 않으면 된다는 지시가 있었고요. 자, 상대는 지금 실바 선수가 내려가 있기 때문에 모마 쪽으로 가는 것도 나쁘지 않고요.
아웃입니다. 24대 22. 오늘 경기 현대건설의 매치 포인트입니다.
나현수 선수가 들어갑니다.
나현수 선수도 지난 경기 깜짝 활약을 했죠.
그럼요. 네.
5득점에 중요한 역할을 해줬습니다.
오마의 서브. 실바. 터치아웃 득점 30득점.
정말 실바르 선수는 어떤 상황이 돼도 득점은 꽉꽉 채우네요.
매 세트 10득점씩 했다는 의미인데요.
네, 맞습니다.
고예림 받고 모마 백어택 성공입니다. 현대건설 3연승 2위 흥국생명과의 격차를 5점 차로 벌리면서 1위를 굳건하게 지켜갑니다.